เรื่องผลกระทบที่กลับไปที่สหรัฐอเมริกาเองนะคะ ทราบหรือเปล่าว่าหลังจากทรัมป์เข้ามาดำรงตำแหน่งนะคะ การเลิกจ้างงานของคนสหรัฐเนี่ยนะคะพุ่งสูงขึ้นเดือนมกราคมเนี่ยสูงสุดในรอบ 5 ปี เดือนกุมภาพันธ์สูงที่สุดในรอบ 16 ปีเลยนะคะ ซึ่งถามว่า 5 ปี 16 ปีก่อนเกิดอะไรขึ้น เกิดวิกฤตโควิด -19 ขึ้น เกิดวิกฤตซับไพรม์ในปี 2008-2009 ขึ้นนะคะ แปลว่าตอนนี้การเลิกจ้างสูงสุดเทียบเท่ากับช่วงก่อนที่เราจะเห็นสถานการณ์วิกฤตแล้วด้วยนะคะ โดยความพยายามของ Donald Trump เนี่ยนะคะสิ่งสำคัญคือเขาตั้งใจจะลดขนาดของรัฐบาลกลางลงนะคะ โดยการตั้งอีลอน มัสก์เข้ามาคุมหน่วยงานที่จัดการด้านประสิทธิภาพขององค์กรภาครัฐนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าความพยายามนี้เห็นผลอย่างมีนัยสำคัญ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูตัวเลขของตลาดแรงงานสหรัฐเดือนมกราคมนะคะ ข้อมูลจากทาง Challenger Gray and Christmas นะคะพบว่าในเดือนมกราคมนะคะมีการประกาศเลิกจ้างทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะในสหรัฐ 172,000 ตำแหน่ง ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นถึง 245% นะคะหรือว่า 2.45 เท่าจากเดือนมกราคมปีก่อนหน้านะคะแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเลขสูงสุดนะคะในรอบรายเดือนหากเทียบกับเดือนกรกฎาคมปี 2020 ค่ะซึ่งช่วงนั้นก็เกิดความไม่แน่นอนที่เพิ่มสูงขึ้นจากสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็ยังเป็นยอดรวมสูงสุดนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถือว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2009 ซึ่งเกิด subprime crisis ขึ้นนั่นเองนะคะและมากกว่า 1 ใน 3 ของยอดรวมทั้งหมดที่เกิดจากการเลิกจ้างก็คือมาจากการเลิกจ้างของผู้นำสหรัฐที่ให้สิทธิ์อีลอน มัสก์นะคะเจ้ากระทรวงที่จัดการเรื่องของประสิทธิภาพก็คือตัว doge เนี่ยนะคะลดพนักงานของรัฐบาลกลางลง ซึ่ง Challenger ระบุว่ามีการประกาศลดตำแหน่งของรัฐบาลกลางรวมแล้ว 62,000 ตำแหน่งครอบคลุม 17 หน่วยงานด้วยกันโดยกรมประสิทธิภาพรัฐบาลหรือว่า doge เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นการดำเนินการยกเลิกสัญญาของรัฐบาล แล้วก็ที่สำคัญคือระหว่างนี้ก็มีความกังวลใจหลายด่านตามมานะคะไม่ว่าจะเป็นความกลัวด้านสงครามการค้ารวมถึงความเสี่ยงที่จะล้มละลายของบางกิจการก็เลยทำให้มีการลดตำแหน่งงานพุ่งสูงขึ้นค่ะโดยการลดจำนวนพนักงานนี้นะคะทำให้ยอดรวมของเดือนมกราคมกับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไปแตะ 221,000 ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ตัวเลขนี้สูงที่สุดนะคะนับตั้งแต่ช่วงปี 2009 หรือว่า 16 ปีก่อนหน้า แล้วก็เพิ่มขึ้นถึง 33% เมื่อเทียบกับช่วง 2 เดือนแรกของปีที่แล้ว รายงานนี้ออกมาท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นของตลาดแรงงานแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของฝั่งสหรัฐนะคะ ส่วนแผนของทรัมป์เองนะคะก็ยังเดินหน้าที่จะจัดการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับรัฐบาลกลางอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนั่นก็หมายถึงการลดคนอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ในขณะเดียวกันก็มีมาตรการภาษีศุลกากรนะคะที่เรารายงานกันไปหลายต่อหลายครั้งทีเดียวว่าไม่ใช่เพียงแค่ทำกับคู่แข่งแต่ว่าคู่ค้าพันธมิตรนั้น Donald Trump แล้วก็สหรัฐเองก็มีการตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาด้วย และนั่นก็อาจจะกระทบนะคะกับแรงงานในสหรัฐในท้ายที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน เริ่มมีตัวชี้วัดหลายตัวนะคะที่เริ่มเห็นความกังวลใจของผู้บริโภคถีบตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะและนั่นก็ส่งผลให้แรงกดดันด้านเงินเฟ้อกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งเช่นเดียวกับเรื่องของการจ้างงานนะคะอย่างไรก็ตามค่ะบริษัทที่มีการเก็บตัวเลขการจ้างงานนะคะก็คือ ADP เนี่ยรายงานว่าการจ้างงานภาคเอกชนในเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้นเพียงแค่ 77,000 ตำแหน่งเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้าไปดูรายงานของ Challenger ก็จะบอกว่าไม่ใช่แค่รัฐบาลเท่านั้นแหละที่มีการลดขนาดขององค์กรลงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพด้วยการลดคนนะคะแต่ว่าภาคค้าปลีกเองก็มีการลดตำแหน่งลงไปถึงประมาณ 39,000 ตำแหน่งในเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากบริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็น Macy เองหรือว่า Forever 21 ก็ประกาศลดคนอย่างมากทีเดียวนะคะและแน่นอนว่าตำแหน่งงานของปีนี้ปี 2025 เนี่ยก็อาจจะหดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะบริษัทเทคโนโลยีเองนะคะแม้ว่าจะลดคนงานน้อยลงแต่ว่าก็ยังไม่แผ่วนะคะล่าสุดมีการประกาศลดตำแหน่งงานไปราว 14,500 ตำแหน่งนะคะแม้ว่าจะน้อยลงจากปีที่ผ่านมาแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ายังมีการจ้างงานลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันส่วนการเรียกร้องสิทธิประโยชน์การว่างงานนั้นก็ถือว่าเพิ่มขึ้นครั้งแรกในรอบไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะถามว่าส่วนใหญ่เนี่ยไปเพิ่มในรัฐไหนเชื่อหรือเปล่าว่าส่วนหนึ่งไปเพิ่มที่วอชิงตันดีซีนะคะซึ่งก็เป็นรัฐที่บรรดาหน่วยงานของภาครัฐทำงานอยู่นั่นเองก็แปลว่าตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วทั้งที่ทรัมป์เข้ามาได้แค่เพียงเวลา2 เดือนเท่านั้นเองค่ะ
เห็นในกล่องเก็บของเมื่อสักครู่นี่นะใครเจอประสบการณ์แบบนี้เข้าไปอ่ะเกลียดเลย <laughs> เห็นที่ไรสะเทือนทุกที
ค่ะ
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ